นี่สวยมากสวยมาก
มานับใหม่ผู้อีสานเบ้านะ
นะเราอีสานนะศูนย์เจ็ดสอง
ครับ ครับ ขวดเดียวจบ ครบเครื่องเรื่องต้นไม้
ขวดเดียวจบครบเครื่องเรื่องต้นไม้ต้องอีเรียมคันไถครับผม
ว้าว คืออะไรคะเนี่ย บอกอีกทีสิฉันงงๆเลยฉันเพิ่งมาจากกรุงเทพฉันงงมากเลย
อ่าพี่อุ๊บ
หืม ขา
นี่มันคืออาหารเสริมสำหรับพืชสำหรับ
เหรอ เหรอครับ
ผลไม้ต่างๆที่ใช้ทุกชนิดเลยครับ
โอ้ยสุดยอด แล้วใช้ชื่อเรียมเป็นชื่อผลิตภัณฑ์อีก
ใช่ครับ
โอ้ยว้าวมากเลย
ใช่ครับ นี่เห็นไหมทุ่งเขียวๆนี่คือ
นี่ฝีมือใครฝีมือครูชาไทยเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมปลูกนะครับคือก่อนที่จะโตเขียวได้มันต้องมีอาหารเสริมก็คือนี่
<laughs> ว้าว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 
นี่ครับ
อ่ะพูดคุณเมืองคุณเมือง
พูดภาษาอีสานโอเคครับคันเฮาจะใส่พวกเศรษฐกิจพวกไอ้ปลูกผักผลไม้นะครับก็คือต้องอีเรียมคันไถนะครับเพราะว่าเพิ่มผลิตภัณฑ์ให้
ครับ ครับ
ไอ้พวกผลไม้ของเฮานะครับมันหลายมันดกนะครับมันดกรู้จักคำว่ามันดกไหม
อืมอืม ดอกเยอะมันออกมาเยอะมากมายเออ
มันดกโอเค โอเคครับผม
ครับ ก็จริงๆนะพี่ชอบเพราะว่าเพราะว่ามันไม่มีอันตรายกับทุกคนนะฮะอัตราส่วนเขาบอกว่าใช้
เนี่ย ไม่มีตลาด แมนครับผม
ยี่สิบซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร วิธีการใช้ผลิตภัณฑ์ใช้ได้กับพืชทุกชนิด
ครับ
อ่า ฉีดพ่นๆทุก เจ็ด หรือ สิบห้าวันต่อครั้ง
ครับผม
และที่สำคัญราคาไม่แพงนะฮะตรงนี้
อันนี้ที่สำคัญมากพี่อุ๊บคือ
ครับ
มันจะเป็นอย่างสี่ครับคนอีสานจะอายุบ่ยืนปานใดฮู้บ่
อืม อ๋อ
เอาสารเคมีฉีดใส่ใส่ต้นไม้ต้นหยัง
อ๋อ มันมีโทษกับร่างกายบางบางบางโตะบางบางอันบางชนิด
บ่เกิน แม่นแม่นครับบ่เกินห้าสิบปีก็ บ่บ่เกินห้าสิบปีก็ตาย
เหรอ
เพราะว่าสารเคมีมันปะปนมันดมเข้าอันจมูกครับ
มันซึมซาบ มันซึมเข้าไปในผิวหนัง เออเคยเคยได้ข่าวใช่
แต่แต่ แม่นแม่นครับแต่อันนี้บ่เป็นครับเพราะว่า
เออ
บ่อันตรายต่อผู้ใช้
เออ
ต่อให้เจ้าสิไปฆ่าตัวตายไปใส่กอกกอกกอกเบิดนี่ก็บ่ตายครับผม
เหรอ อะไรนะก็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 
กอกกอกก็คือแบบกระดกกึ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 ก <laughs> ใช่
เหรอ เหรอ จริง ๆ บ้านชาไทยอยู่ที่อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีพื้นที่มันเขียวขจีมีปลูกอะไรมั่งเนี่ย
ครับผม ใช่ อุ้ยปลูกเยอะครับปลูกข้าวปลูกผักปลูกอะไรเพราะว่าอันนี้ผมบอกเลยว่าตอบตอบโจทย์ไอ้พี่น้องอีสานเขาเศรษฐกิจของเราคือมันปลอดภัย
เหรอ อืม อืม ครับ
ถ้าคุณหาครอบครัวคุณคุณต้องใส่อันนี้ครับเพราะว่า
ครับ
มันบ่บ่ให้ให้คนที่ใช้เป็นเป็นอันตรายแล้วก็ให้เขาอยู่กับเราตลอดไปครับเพราะว่าส่วนมากอายุบ่ยืนครับใส่สารเคมี
ครับ อืม
ครับบอกเลยว่าต้องใช้อิหยังครับ
อีเรียมคันไถ
ครับ
ขวดเดียวครบ ครบ <laughs> เดี๋ยวไม่ต้อง
ขวดเดียวจบครบเครื่องเรื่องต้นไม้ภาษาอีสานว่าขวดเดียวจบครบเครื่องเรื่องต้นไม้ต้องอีเลียมคันไถครับนี่ครับ
โอ้ตายแล้ว อ่ะ อ่ะเดี๋ยวพูดใหม่ ขวด
โอเคได้นะ
เหรอเมื่อกี้ได้เหรอ
ได้
ได้ได้เพราะว่าเราเราตัดได้
ไม่น่าเกลียดเหรอ
ตัด
ตรงนี้
เออ
ได้
เห็นไหม
ตอนนั้น